ก็สวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับตบมือ นะครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับผมข่าวสารเกี่ยวกับ Toilet นะครับพอดีว่าวันนี้ตี 1นะครับ Toilet Tower Defense เขาได้อัปเดตอีกแล้ว อัปเดตทุกเสาร์เลยเว้ย นะครับ เสาร์นี้นะครับมาในธีม Season Pass Season 2นะครับทุกคน จะเป็นยังไงนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับขอความร่วมมือคนดูทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมหาเทพแบงค์ด้วยละกันนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ Let's go โอเคครับทุกคนนะฮะ Season Pass Season 2 อัปเดตนะครับเป็นอัปเดตเกี่ยวกับซีซั่นเนาะเมื่อที่ผมบอกไปนะครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับหรือเดือนที่แล้วของเราเนี่ยเป็นซีซั่น1ตัวละครเนาะก็จะมีน้องโกลเด้นนะครับที่ชื่อว่าเรนโบว์เนาะแล้วก็เลเวล50ที่ชื่อว่าฟอร์เรนนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ได้เอาออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับราคาก็จะขึ้นผมคิดว่าประมาณนั้นและในส่วน ซีซั่น2เนี่ยเขาได้เอาตัวละครมาทั้งหมดแล้วตัวใหม่มาทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเลเวลที่10เลเวล20เลเวล30เลเวล40และ50นะ คิดว่าน่าจะโหดพอใช้ได้เลยนะครับแต่ในนี้เขาเขียนว่า5เลเวล6เลเวล godly เหมือนเขาเขียนผิดหรือเปล่าหรือผมไม่เข้าใจผิดอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูใน Season Pass อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ speedrun นะครับเขาได้เปลี่ยนตัวละครนะครับเป็น Octopus VIP Chef Cogman นะครับ Zombie Toilet Clock Camera Man นะครับแล้วก็ DJ TV Man นะครับ เขาอารมณ์แบบว่า reboard ทุกๆอาทิตย์อะเนาะนะครับเขาก็จะมีการเล่นด่านเดิมนี่แหละแต่ว่าจะมีการเปลี่ยนตัวละครทุกๆอาทิตย์เพื่อให้การจัดลำดับที่เปลี่ยนไปแล้วก็ให้รางวัลคนที่เล่น ได้ติดอันดับใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับหรือว่า reboard นั่นเองนะครับคล้ายๆกับ reboard Endless อะที่เขาได้ตัวละครนะครับผมไปนะครับทุกคนนะ แล้วก็มีตัวละครเติมเช่นเดียวกันนะครับ Exclusive นะครับตัวละคร Kingpin Titan Camera Man นะครับบอกเลยว่าเป็นตัวฟาร์มเห็นเขาบอกนะเป็นตัวฟาร์มนะทุกคนฟาร์มเงินได้ 1,500 เหรียญเลยนะครับก็ต้องมาดูอีกทีนะครับว่ามันกี่บาทกี่ Robux มันคุ้มไหมอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวพาทุกคนไปดูแล้วกันนะครับแล้วเขาก็จะมีแก้บั๊กต่างๆเล็กน้อยครับสำหรับซีซั่นนี้นะครับหรือ part นี้นะครับผม ก็จะมีตัวละครตัวนี้ครับทุกคน Kingpin Titan Camera Man นะครับแหมมาเป็นเสียเลยนะเนี่ยมาเป็นเสียเลยนะฮะมีคนได้ไปแล้ว900กว่าตัว นะครับมีฟาร์มนะครับ booster ด้วยนะครับมีเฮลออกมาคล้ายๆออกแบบคล้ายๆกับ VIP นะเหมือนย้อมแมว VIP นะเนี่ยเหมือน Octopus VIP นะ แต่ก็พูดไม่ได้ครับมันเป็นตัวเติมของเขานะ399 Robux ครับทุกคนราคาก็แตะต้องกันได้นะครับไหนขอดูหน่อยนั่น เป๊ะๆไหมเหมือนไหม <laughs> แต่เราไม่พูดดีกว่านะฮะอ่ะแล้วก็มาดูในส่วนของ season pass ครับรางวัลผู้ชนะนะฮะเขาก็รีหมดเลยนะทุกคนนะผมถึงบอกทุกคนไงว่าให้รีบเล่นนะครับนี่ก็จะมี tier 10นะครับ นะฮะเดี๋ยวรีวิวตัวละครให้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะมี tier 20นะครับ แล้วก็ tier 30นะครับ แล้วก็ tier 40ครับ แล้วตบท้ายด้วย tier 50เช่นเดียวกันนะครับทุกคนก็ลองไปเล่นดูแล้วกันนะครับมันได้ทั้งเพชรด้วยได้ทั้งเหรียญได้ทุกอย่างครบเลย ส่วนด่านที่ยังอยู่ก็คือวาเลนไทน์นะครับก็ยังอยู่กับเราเช่นเคย นะครับยังไม่ไปไหนยังแลกได้อยู่ฟาร์มได้อยู่แล้วก็มาดูในส่วนของตัวละครนี่ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ400เลยเป็นไงผมติดบอร์ดเลยเนี่ยถ้างั้นนะ400นะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะครับ400นี่ประมาณไหนเนี่ย ไม่ติดลำดับแล้วมั้ง นะครับมีคนเขารีบเล่นไม่ถึง5ทีเนี่ย340เนี่ยเห็นไหมออคโตพุสชิปเนี่ยซอมบี้เนี่ย แต่ตัวนี้ผมไม่เคยเห็นเลยนะ น่าจะใหม่อยู่มั้งผมว่า อ่ะแล้วก็พาไปดูทุกคนในตู้ summon นะ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับก็เหมือนเดิมนะครับทุกคน มีแค่ตัวซอมบี้เข้ามาของสำหรับ part ที่แล้วเนาะโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อัปเดตล็อก season pass season 2นะครับอัปเดตวันที่1เดือน3นะครับหรือว่าต้นเดือนนั่นเองอัพมาก็ ติดแจ็คพอตเลยนะครับสายฟาร์มอย่างเราก็ชอบเลยดีครับ แบบนี้อ่ะถ้าชอบฝากกดไลค์ถ้าใช่ฝากกดแชร์มหาเทพแบงค์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้มหาเทพแบงค์ ลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่ครับได้เวลาครับมุ้ยบ๊ายบายครับ